กราบสวัสดีคนชาวราศีกรกฎค่ะ มาเจอเจอกับหมออ้อยอีกแล้วนะคะ ก็คือน้ำอ้อยเศรษฐีโชคพยากรณ์นั่นเองนะคะ ชาวราศีกรกฎค่ะมาเช็คความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างในช่วงปักเดือนเมษายนถึงพฤษภาคมนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ มาเช็ค กับหมออ้อยได้เลยนะคะ โอเคนะคะ ดวงนี้มันเป็นดวงความรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ อย่ายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นดวงของคุณคนเดียวนะคะ เพราะว่าคุณชาวราศีกรกฎอาจจะเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนล้านคนนี้เข้ามาดูคลิปนี้ก็ได้นะคะ ชาวราศี กรกฎนะคะ อะไรที่มันเป็นพลังงานดีๆ พลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้รักษาไว้ แต่ถ้ามันเป็นพลังงานที่ไม่ดีคุณอย่าไปเครียดอย่าไปจิตตกอย่าไประแวงอย่าไปเครียดนะคะ ก็เอาไว้เก็บไปเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ให้กับนำทางให้กับชีวิตล่วงหน้าได้นะคะ เอาไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขนะคะ ให้ชีวิตของคุณได้ ได้ มีมี มีมีมีสิ่งที่ให้คุณได้แก้ไขนั่นเอง มีสิ่งที่ให้คุณได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเอาไปทำให้รู้เรื่องหน้าได้นะคะ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิต แล้วก็ขอให้คุณได้เอาไปแก้ไขนั่นแหละนะ มันจะเป็นแนวทางให้คุณได้เป็นไกด์ไลน์นำทางกับชีวิตของคุณได้นั่นเองนะคะ ชาวราศีกรกฎคะ อยากดูดวงส่วนตัวทักแชท add ไลน์หมออ้อยเข้ามาได้นะคะ ที่หน้าจอแล้วปรากฏหน้าจอแล้วนะคะ พี โอ เค สองสามห้าห้า นะคะ หน้าจอตรงนี้เองนะคะ เพิ่มเพื่อน add ไลน์เข้ามานะ ก็จะเป็นดวงของคุณจริงๆ ชัดเจนกว่านี้แม่นยำกว่านี้แน่นอนค่ะ ชาวราศีกรกฎค่ะ ช่วงนี้โปรโมชั่นพิเศษนะคะ แค่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทดูได้ทั้งเดือนได้ทุกคำถามตลอดทุกเดือนนะ สามวันดูสี่วันดูห้าวันดูคุ้มค่ามากๆเลยนะคะเข้าไปดูเรื่องการเงินการงานสุขภาพความรักมือที่สามครอบครัวหรือว่า เขาจะกลับมาไหมเขาจะมีมือที่สามไหมกู้เงินผ่านไหมหรือว่าการงานเป็นอย่างไรจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไหมนะธนาคารอนุมัติไหมก็จะหายเจ็บป่วยไหมการเรียนเป็นอย่างไรนะคะให้ไพ่ยิปซีนะมาไขข้อสงสัยให้คุณได้รู้นะคะ ชาวกรกฎค่ะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นการอัพคลิปแจ้งเตือนให้ชาวกรกฎได้รู้นะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ก็ขอให้กดติดตามด้วยนะจ๊ะ ใครกดติดตามแล้วไม่ว่าคนใหม่คนเก่าก็ขอให้คุณมีโชคมีลาภนะ ประสบผลสำเร็จในชีวิตร่ำรวยเงินทองเฮงเฮงปังปังนะคะ ชาวกรกฎคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ สวัสดีค่ะ โอเคมา มาไม่อารัมภบทเยอะแล้วนะคะ ชาวราศีกรกฎมาดูความรักความสัมพันธ์นะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรนะคะห้าใบนะคะ สิบเหรียญแล้วก็ Ace of Cups นะคะ แล้วก็ หกอ่าห้าถ้วยนะคะ แล้วก็มี Queen of Pentacles ค่ะ แล้วก็แปดเหรียญนะคะ อืม ขอขยายไพ่ของห้าถ้วยค่ะ ห้าถ้วย โอเคนะคะ ชาวราศีกรกฎค่ะแม่หมอเห็นถึงคุณ อ่าห้าถ้วยแล้วก็อ่าขยายด้วยไพ่ Six of Swords นะคะ เกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีกรกฎคะ นะคะ อย่างนี้ค่ะชาวราศีกรกฎคะแม่หมอเห็น อ่าช่วงก่อนหน้านี้คุณมีความสุขกับชีวิตกับความรักนะคะ คุณมีความสุขอุดมสมบูรณ์มีพ่อมีแม่มีลูกที่ครบครันที่อุดมสมบูรณ์พูนสุขมากๆนะชีวิตของคุณ มีการเริ่มต้นในสิ่งอะไรที่ดีๆมีอนาคตที่ดีมีความ perfect แต่ในช่วงระยะเมษาพฤษภานี้คุณรู้สึกว่าเหมือน ชีวิตของคุณมันเริ่มจะบั่นทอนมันเริ่มจะทำให้ตัวเองเนี่ยเริ่ม เขาเรียกอะไรอ่ามองกับอดีตรักเก่าๆนะคุณมองถ้วยที่ล้มไปแล้วนะเป็นถ้วยที่คุณยัง ลืมไม่ได้เป็นอดีตรักฝังใจคุณลืมไม่ได้คุณยังอะไรอาวรณ์คุณยังคิด คุณยัง อยากจะให้ความรักครั้งเก่าๆอดีตเก่าเนี่ยกลับมานะคุณยังห่วงอยู่คุณยังรักอยู่ นะแต่ในความห่วงความอะไรอาวรณ์ของคุณคุณก็ยังมีใจที่เข้มแข็งได้นะคุณเดินออกไปแล้วคุณหันหลังออกไปแล้วนะคุณเหนื่อยคุณท้อคุณล้าคุณไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วนะแม่หมอเห็นถึงคุณเนี่ยรู้สึกจะมีความหวังมีการรอคอยเกิดขึ้นนะรอคอยความรักกลับมารอคอย ความหวังรอคอยคนรักที่จะมาเจอมาเจอนะคะรอคอยอะไรสิ่งที่ดีๆร่วมกันอยู่นั่นเองกับคนรักอดีตเก่าๆนะคะ แล้วช่วงนี้แม่หมอเห็นคุณแปดเหรียญนี้คุณกำลังที่จะ move on ตัวเองเข้าไปใน เรื่องกับเงินกับงานแล้วช่วงนี้คุณกำลังมุ่งเงินมุ่งงานนะคุณกำลังผลิตเงินผลิตงาน move on ตัวเองไปได้แล้วถึงแม้ว่าคุณจะ เหนื่อยท้อกับความรักเก่าๆนะแต่คุณก็ยังมี ความขยันหมั่นเพียรคุณก็ยังมีความเข้มแข็งที่จะ move on ตัวเองไปได้อยู่นะคะชาวราศีกรกฎคะ อืมแล้วทำไมอะคะทำไมต้องเป็นแบบนี้อะคะ เอ่อถ้างั้นแม่หมอจะขอถามความรู้สึกของคนรักชาวราศีกรกฎหน่อย คนรักของชาวราศีกรกฎถ้าคุณจะฝากอ่า ความรู้สึกให้ผ่านทางคลิปไปให้ชาวกรกฎดูคุณจะบอกกับชาวกรกฎอย่างไรคะขอความรู้สึกคนรักชาวกรกฎหน่อยนะคะ ขอความรู้สึกคนรักชาวกรกฎหน่อยนะคะ คนที่คุณมีประเด็น คนที่คุณคิดถึงอยู่ตอนเนี้ย เขารู้สึกกับคุณอย่างไรบ้างคะ โอ้ย เขาบอกว่า คนรักชาวกรกฎบอกว่าเขา อยากจะมอบความสุขความสำเร็จความอบอุ่นความรักที่ สดชื่นโรแมนติกสมหวังสำเร็จให้คุณนั่นแหละ คือเขารักคุณมากนะคะ แต่ความรักครั้งนี้เขาไม่สามารถที่จะฝืนไปได้ คือมันจบสิ้นไปแล้ว มันจากไปแล้ว มันจบไปแล้ว แต่มันก็ยังเป็นรักที่ The Death มันไม่ได้หมายถึงว่าการจะจบจากสิ้นไปเลยทีเดียวนะคะ ความรักของคุณดูเหมือนว่าจะจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ก็ได้นะคะ ชาวราศีกรกฎ เขาบอกว่าถึงแม้ว่าจะจบจะจากไปแล้ว เขาก็ยังอยากจะฝ่าฟันอุปสรรครักครั้งนี้ให้มันกลับมาให้มันรื้อฟื้นอดีตรักครั้งเก่านี้ให้มันมีความสุขให้มันมีความสำเร็จนะคะ ตอนนี้นะคะ เพราะว่าแม่หมอเห็นถึงไพ่ Ace of Swords Ace of Swords นี่มันเป็น รักที่มีอุปสรรคนะคะ แต่มันจะผ่านไปได้นะคะ ชาวราศีกรกฎค่ะ อืม ทีนี้ขอความรู้สึกของคุณบ้างค่ะ คุณรู้สึกกับเขายังไงบ้างคะ ชาวราศีกรกฎคะ แล้วคุณจะบอกความรู้สึกกลับไปให้คนรักว่าอย่างไรบ้างคะ ชาวกรกฎ ขอความรู้สึกคุณหน่อยนะ บางคู่บางกรณีก็จบกันไปแล้วนะคะ แยกย้ายกันแล้วจบกันแล้ว บางคู่ก็ยัง ดูเหมือนจะกลับมาอยู่ แต่ก็ยัง ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะคะ แม่หมอเห็นถึงไพ่ของ เหมือนกรอคอยกันอยู่นะ ความรู้สึกของคุณเป็นอย่างไรบ้างคะ ชาวกรกฎ คุณอยากจะฝากอบอกคนรักชาวกรกฎยังไงบ้างผ่านคลิปนี้คะ คุณบอกว่าคุณ คุณ move on ตัวเองแล้วค่ะ คุณมุ่งกับเงินกับงานแล้ว นะ คือ คุณอยากจะหยุดพักรักแล้วอะค่ะ คุณอยากจะทำเงินทำงาน อยากจะทำอนาคตให้กับตัวเองแล้ว เพราะว่าตอนนี้แม่หมอเห็นไพ่ของ The Hermit เนี่ย เออขอโทษค่ะ The Emperor นะ คุณดูเหมือนว่าคุณจะมุ่งกับเงินกับงานแล้ว คุณจะรุกหน้าเกี่ยวกับเงินกับงานแล้ว คุณจะไม่ได้ อ่า คือเหมือนกับคุณจะไม่ได้สนใจกับความรักแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้คุณก็ยังดูเหมือนโสดๆนะ ทำตัวเป็นโสดๆสวยๆรวยๆเท่ๆหล่อๆไปแล้วตอนนี้คือเป็นแม่ม่ายพ่อม่ายไปแล้วเรียบร้อยนะคะ หรือถ้าไม่ใช่อย่างนั้นก็คือคุณต่างคนต่างอยู่แล้วต่างคนต่างแยกย้ายไปแล้วอยู่คนละที่คนละแห่งคนละอำเภอคนละจังหวัด คนละแดนอย่างนี้ก็ได้นะคะ ชาวราศีกรกฎ ค่ะ อืม คือในช่วงปากเดือนเอ่อที่แล้วหรือสองเดือนที่แล้วชาวกรกฎนี่มีความรักที่ ดีอยู่นะคะก็ยังไม่ขนาดนี้แต่ว่าถ้าในช่วงปากเมษานี่แม่หมอเห็นถึง เอ่อคุณเริ่มจะมี เอ่อเรื่องที่ทำให้คุณเสียใจผิดหวังอยู่บ้างนะคะชาวราศีกรกฎ ทีนี้ขอแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวกรกฎหน่อยนะคะ ความรักแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ให้ชาวกรกฎหน่อยว่าจะเป็นอย่างไรบ้างคะ คุณสับสนนะคะคุณสับสนคุณหาทางออกไม่ได้นี่คุณยัง คุณยังแบกปัญหาไว้อยู่เลยนะคุณไม่รู้จะหันหาทางออกยังไงนะคุณก็สับสนคุณก็คิด ระแวงนะคิดแบบ เจ็บปวดอ่ะมันรู้สึกเจ็บปวดปวดร้าวในใจนะ เออแต่คุณ แต่คุณเข้มแข็งนะคุณเป็นคนที่เข้มแข็งชาวกรกฎคุณจะไม่ปล่อยให้ตัวเองอ่าอยู่ในปัญหานานนะคุณจะไม่ปล่อยให้ตัวเองอยู่ในความทุกข์ความทรมานนาน คุณกลับมาโฟกัสตัวเองแล้วค่ะคุณกลับมาทำอะไรให้กับสิ่งดีๆให้กับชีวิตของตัวเองแล้วคุณ move on ตัวเองได้แล้วคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่มีความสามารถเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่เก่งนะเป็นคนฉลาดเฉลียวนะคุณมีไหวพริบปฏิภาณดีคุณเอาไหวเอาอยู่กับสถานการณ์ความรักครั้งนี้ไปได้คุณผ่านไปได้ค่ะชาวราศีกรกฎค่ะ คุณ move on ตัวเองแล้วนะคุณก็มองหาอะไรในสิ่งที่ดีๆให้กับชีวิตแล้วในอนาคตของตัวเองแล้วนะคะคุณเป็นคุณมองโลกในอนาคตของตัวเองเนี่ยให้มันเป็นพลังงานบวกได้ดีขึ้นนะคะคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่จัดการจัดแจงกับชีวิตของตัวเองได้ดีมากๆแล้วคุณก็ move on ได้แล้วนะคุณมีความสุขกับตัวเองได้แล้วนะคะชาวราศีกรกฎคะ โอเคนะคะแนวโน้มคุณดีมากๆเลยนะคะทีนี้ขอสรุปไพ่หน่อยนะคะชาวราศีกรกฎ ขอสรุปไพ่ค่ะไพ่อยากจะบอกอะไรให้ชาวกรกฎคะขอคำแนะนำจากไพ่หน่อยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเพื่อเป็นการอัพคลิปแจ้งเตือนให้คุณได้รู้ในคลิปต่อๆไปนะจ๊ะชาวราศีกรกฎ อยากดูดวงส่วนตัวทักแชท add ไลน์แม่หมอเข้ามาได้นะเพิ่ม ไอ ดี ไลน์เข้าหมออ่าให้หมอเข้ามานะ อ่าที่หน้าจอแล้วนะคะ พี โอ เค สองสามห้าห้า นะคะ ก็จะเป็นดวงส่วนตัวของคุณจริงๆชัดเจนกว่านี้แม่นยำกว่านี้แน่นอนค่ะชาวกรกฎคะ เห็นไหมคะหน้าจอนะคะ ไอ ดี ไลน์ พี โอ เค สองสามห้าห้า นะคะเพิ่มเพื่อน ไอ ดี ไลน์ เข้ามานะคะอยากจะดูดวงส่วนตัว ช่วงนี้โปรโมชั่นด้วยนะจ๊ะสิ้นเมษายนนี้นะจ๊ะ โอเคนะคะเรามาดูคำแนะนำจากไพ่หน่อยนะคะว่าความรักความสัมพันธ์ชาวกรกฎจะเป็นอย่างไรคะไพ่อยากจะบอกอย่างไรบ้างนะจ๊ะ ขอสรุปหน่อยนะจ๊ะ อ่ะหล่นเลยเอามาเลยนะถ้าไพ่หล่นนี่แม่หมอจะหยิบมาเลยนะคะเหมือนเขาจะสื่ออะไรออกมาให้เรารู้นะ โอเค ไพ่สรุปว่านะคะคือ ชาวกรกฎคะไพ่บอกว่าให้คุณ move on ตัวเองไปเลย ถ้าคุณ move on เองได้คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงกับชีวิตครั้งใหม่ค่ะ ฮะให้คุณอ่า ให้คุณ move on เลยนะคะ ให้คุณมองอนาคต ของคุณไปได้เลยนะคะ คุณจะมีความสำเร็จ คุณอย่าไปอะไรอาวรณ์คุณอย่าไปคิด แล้วคุณก็ไม่ต้องไปรอกับสิ่งที่อดีตที่มันพลาดมาแล้ว อดีตที่มันจบมาแล้วนะคะแม่หมอเห็นถึงเห็นถึงการรอคอยคุณอยู่นะ คุณยัง move on ไม่ได้แบบอืมยังไม่ได้สักทียังไม่ได้ประมาณว่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะก็ยังเหลืออยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่คุณยังคิดถึงอยู่นั่นแหละนะแต่ไพ่บอกว่าให้คุณ move on ไปเลยนะคะ ให้คุณทำอะไรให้กับชีวิตของตัวเองไปเลยนะคะ คุณไม่ต้องหมกมุ่นกับอดีตนะคะ เพราะว่าถ้าคุณผ่านพ้นในเรื่องอดีตไปแล้ว คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่ดีขึ้น มีอนาคตที่ดีขึ้นนะคะ แล้วคุณก็จะประสบผลสำเร็จนั่นเองค่ะ ชาวกรกฎคะ โอเคนะคะ อยากดูดวงส่วนตัวทักแชท add ไลน์แม่หมอเข้ามาได้ปรากฏที่หน้าจอแล้วนะคะ ไอ ดี ไลน์แม่หมอเองนะคะ พี โอ เค สองสามห้าห้า นะคะ ก็จะเป็นดวงคุณจริงๆ ชัดเจนกว่านี้แม่นยำกว่านี้แน่นอนค่ะ ชาวกรกฎคะช่วงนี้โปรโมชั่นพิเศษนะคะ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทตลอดทั้งเดือนนะคะ ใครจะเป็นสมาชิก ถามได้ทุกคำถามไม่จำกัดคำถามเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องความรักเรื่องสุขภาพเรื่องโชคลาภนะคะ คุณจะดูได้ทั้งเดือน สามวันดูสี่วันดูห้าวันดูได้ค่ะ ไม่ว่าเรื่องความรักเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะ การเรียนจบไหมความรักเป็นอย่างไรเขามีมือที่สามไหมเขาจะกลับมาหาครอบครัวไหมการป่วยจะหายไหมหรือว่ากู้เงินผ่านไหมธนาคารอนุมัติไหมนะคะ ให้ไพ่ยิปซีนะมาไขข้อสงสัยให้คุณได้รู้นะคะ ชาวกรกฎคะ นะ กดอ่าเพิ่มเพื่อน ไอ ดี ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดได้นะจ๊ะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นการอัพคลิปแจ้งเตือนให้คุณได้รู้ต่อต่อไปต่อเนื่องไปนะคะ ชาวกรกฎ ก็ขอขอบคุณมากมายสำหรับคลิปชาวกรกฎคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย